สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการพูดคุย การเรียนภาษาเยอรมันระดับ A2.2 ค่ะ ค่ะ ของต้อมนะคะ ขอยกตัวอย่างจากตัวเองนะคะ ต้อมมาด้วยวีซ่าระยะยาวนะคะ วีซ่าระยะยาวนะคะ มีหลายประเภทมากๆเลย ยกตัวอย่างก็คือวีซ่าเรียนภาษา วีซ่าติดตามมารดา วีซ่าติดตามสามี วีซ่าจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเยอรมนี หรือวีซ่าทำงาน อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ของต้อมมาวีซ่าจดทะเบียนสมรสที่ประเทศเยอรมนีค่ะ การเรียนภาษาจะทำให้เราสื่อสารได้ใช้ชีวิตในประจำวันได้ แล้วก็สามารถหางานทำได้นะคะ ในส่วนตัวต้อมนะคะ ต้อมมาถึงต้อมเรียนภาษาระดับ A2.2 เลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถสื่อสารได้หรือเปล่านะคะ ถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานต้อมแนะนำให้กลับไปเริ่มที่การลงเรียนคอร์ส RI เริ่มต้นใหม่เลยนะคะ อย่าไปคิดว่าการเรียน RI อีกรอบนึงจะทำให้เสียเวลานะคะ เพราะว่าการที่เราจะมาเรียนระดับที่ขั้นสูงกว่าเนี่ยมันค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ครูเขาจะไม่มาเริ่มพื้นฐานให้เราเหมือนการเรียนคอร์ส RI นะคะ วันที่ต้อมไปลงทะเบียนนะคะ อันนี้เล่าจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ต้อมเลือกเรียนที่ Volkshochschule นะคะ วันที่ไปลงทะเบียนนะคะ เขาสัมภาษณ์ต้อมเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งโชคดีที่ว่าตอบได้ เพราะว่าถ้าตอบไม่ได้เนี่ย คือต้อมคิดว่าต้อมได้ไปเรียน RI อีกรอบแล้วแน่ๆนะคะ เขาจะถามเยอะเลยว่าคุณมาทำอะไร คุณสมัครคอร์สอะไรไว้ แล้วคุณคิดว่าคุณจะเรียนได้หรือเปล่า คุณเคยเรียนคอร์สนี้มาไหม คือหลายคำถามมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราต้องตอบให้ได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จนะคะ เขาก็จะแจ้งระเบียบการเรียนนะคะ ว่าคอร์สเริ่มวันไหนใช้หนังสือแบบไหนนะคะ ของโรงเรียนต้อมนะคะ แต่ละเขตแต่ละเมือง คอร์สเรียนอาจจะใช้หนังสือไม่เหมือนกันนะคะ ของโรงเรียนต้อมใช้เล่มนี้นะคะ ซึ่งต้อมเคยเรียนอีกเล่มนึงนะคะ ที่ไม่ใช่ของเล่มนี้ ต้อมคิดว่าเล่มนี้คือเข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะ เนื้อหาคือดี คือไม่ได้ยุ่งยากมาก ถ้าเปรียบกับอีกเล่มนึงที่ต้อมเคยเรียนมาของในระดับ A2.1 นะคะ ตอนที่ต้อมมาเป็น Au Pair นะคะ อันนั้นค่ะ สำหรับการเรียนคอร์ส A2.2 ในคลาสเรียนของต้อมนะคะ ครูจะไปเร็วมากๆเลยค่ะ เขาจะไม่มาทวน grammar การใช้ der die das ไม่มาเริ่ม A B C D เหมือนตอนที่เราเรียน RI นะคะ ครูเขาจะสอนในบทเรียนเลย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจภาษาเยอรมันในระดับหนึ่ง สามารถสื่อสารตอบโต้กับครูได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย คือมันยากกับการเรียน A2.2 มากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพื้นฐานนะคะ มันจะทำให้เรา ช้ากว่าเพื่อนในห้องเรียนนะคะ เพราะเพื่อนในห้องเรียนเนี่ยส่วนมากบางคนนะคะ ของคลาสต้อมเนี่ยอยู่เยอรมันมา 2 ปี 3 ปี 4 ปีนะคะ หรือบริษัทส่งมาเรียนนะคะ ซึ่งพวกนี้เขาใช้ภาษาเยอรมันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ แต่เขาต้องการมาเรียนเพื่อที่จะหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็เพื่อที่จะสอบ B1 B2 หรือ C1 ในระดับต่อๆไปนะคะ สำหรับคนที่มาแล้วคิดว่า อุ๊ย ฉันไม่อยากลง RI ใหม่เลย เสียเวลา ถ้าลง R2 เลยจะได้ ไปเร็ว จบ B1 เร็วๆ จะได้หางานทำ หรือบางคน มีแผนที่จะต่อสายอาชีพที่เรียกว่า Ausbildung นะคะ สำหรับตัวต้อมความคิดเห็นต้อมนะคะ อย่าไปคิดว่ามันเสียเวลา เพราะว่าถ้าเราไม่มีพื้นฐานเนี่ย เราไม่สามารถเรียนในระดับ R2 พุง I หรือ R2 พุง 2 ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันยากมากๆ แล้วครูเขาจะ พูดแต่ภาษาเยอรมัน RI ครูก็พูดภาษาเยอรมันค่ะ แต่ในที่นี้คือพูดคำศัพท์ใหม่ๆ คำที่ยากกว่า แล้วพูดโดยการที่ใช้ประโยคแกมมาให้ถูกต้องมากกว่าที่เรา จะพูด โดยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันค่อนข้างที่จะยาก แล้วถ้าเราเรียนแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ย มันจะกดดันตัวเราเองมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนร่วมห้องเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เข้าใจตอบโต้ได้เร็วนะคะ ต้อมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองว่าอย่าไปคิดว่าการมาถึงแล้วมาเรียน RI ใหม่เนี่ยมันเสียเวลานะคะ บางคนแฟนบังคับให้ลง B1 เลย บางคนแฟนบอกว่า เธอสอบ RI มาแล้วเธอจะมาเรียนซ้ำอีกทำไมเปลืองเงิน อ้าว อันนี้นะคะ เพราะในส่วนตัวต้อมนะคะ การสอบ RI เนี่ย ในความคิดเห็นต้อมนะคะ เราอะท่องจำกันมานะคะ เพื่อที่จะสอบให้ผ่านที่จะได้ใบประกาศมาเท่านั้นเองนะคะ น้อยคนมากที่สอบเข้าใจเนื้อหาแล้วสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ การใช้ชีวิตในการใช้ชีวิตประจำวันในที่นี้ที่ต้องหมายถึงคือสามารถสื่อสารได้มากกว่าคำว่าหยาไหน หรือ Wie bitte es tut mir leid อะไรประมาณนี้นะคะ ที่มันไม่ใช่คำพื้นฐานแบบนี้นะคะ สามารถที่จะพูดเป็นประโยคได้นะคะ ซึ่งน้อยคนมากๆนะ ต้อมคิดว่านะคะ ฉะนั้นนะคะ การลงเรียน R2 พุง 2 อีกรอบนึงเนี่ย มันยากนะคะ อยากให้ทุกคนกลับไปเริ่มเรียน RI แต่ถ้าใครมั่นใจ อย่างเหมือนต้อม <laughs> มั่นใจตัวเองมากเลยนะ ถ้าใครเป็นคนมั่นใจนะคิดว่า โอ้ฉันเข้าใจ RI แล้วไม่อยากเรียนซ้ำแล้ว ก็ลง R2 พุง I ดูได้นะคะ หรือ R2 พุง 2 ได้นะคะ แบบคนมั่นแบบต้อม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่มันจะยากจริงๆนะคะ เพราะว่าเนื้อหาครูค่อนข้างไปไวนะคะ ครูเขาจะไม่มาจี้สอนว่า อันนี้ต้องใช้ grammar แบบนี้ อันนี้ต้องใช้ der อันนี้ต้องใช้ die อันนี้ต้องใช้ das อันนี้ I อันนี้ eine อันนี้ einem อะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะไม่มาสอนแบบนี้นะคะ เขาจะสอนที่มันขั้นกว่าของเนื้อหาในระดับนั้นนะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจดีแล้วเนี่ยก็ลงเรียนค่ะ แต่ถ้าเราคิดว่าตัวเรายังไม่ไหว ตัวเรายังไม่สามารถสื่อสารได้ดีนะคะ ก็ลงเรียน RI ใหม่ดีกว่านะคะ อย่าไปคิดว่าการเรียนเสียเวลาค่ะ เพราะว่าเราเสียเวลาให้กับอย่างอื่นได้ การเรียนเราก็เสียเวลาให้กับมันได้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ได้ความรู้เราได้พัฒนาตัวเองนะคะ ว่าโอเคเราจะได้รู้ตัวเองว่าโอเคเรายังจะต้องพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่าไปคิดว่าเพื่อนฉันมาเนี่ยมาถึงเรียน R2 เลยเรียน BI เลยเก่งจัง ฉันไม่อยากเรียน RI ฉันอยากลงบ้าง แต่อย่าลืมว่าเราอะรู้ตัวเองหรือเปล่าว่าเราสามารถเรียนไหวไหมใช่ไหม อันนี้ในความคิดเห็นต้อมนะ ว่าเราจะเรียนไหวหรือเปล่า เพื่อนเขาอาจจะเรียนไหวแต่เราอาจจะเรียนไม่ไหวก็ได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราเรียนไหวก็ลองดูได้นะคะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวต้อม แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่กำลังเจอนะตอนนี้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนร่วมคลาสนะคะ คนหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะ ซึ่งเขายังไม่ค่อยสามารถสื่อสารภาษาเยอรมันได้ดีสำหรับในระดับการเรียน R2.2 ซึ่งทำให้บางครั้งนะคะเพื่อนร่วมห้องก็จะเสียเวลาเกี่ยวกับการที่ครูเขาจะต้องอธิบาย ครูเขาก็จะแทรกอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้เพื่อนคนนี้ฟังตลอดนะคะ เพื่อนคนอื่นก็จะในคลาสก็จะต้องเรียนช้าลงแล้วก็เสียเวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เราดูแบบดูไม่ดีอะในคลาสอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องในส่วนตัวต้อมนะ คือคอร์สที่ต้อมเรียนเนี่ยมันเรียนแค่30 ครั้งใช่ไหม มันจะอัดเยอะมาก มันจะต้องไปเร็วอะค่ะ ก็คือไม่สามารถที่จะมาทวนได้ตลอด แล้วก็เมื่อวานซืนนะคะ เมื่อวันจันทร์มีเพื่อนมาใหม่นะคะ เขาก็มาถึงปุ๊บ มาเรียน R2.2 เลย ทั้งที่คลาสเริ่มไปแล้ว 5 ครั้งนะคะ ซึ่งครูเขาไม่มาย้อนแล้วนะคะ ถ้าคุณเข้าใจคือคุณก็ไปต่อเรียนได้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็ต้องลงไปเรียน RI เหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ในส่วนที่เจอมานะคะ อยากให้ทุกคนนะคะนำ สิ่งที่เราเข้าใจอยู่ตอนนี้อย่าเข้าใจว่า มันเสียเวลา อย่าเข้าใจว่า ทำไมคนอื่นเรียนได้ทำไมฉันถึงจะต้องกลับมาเรียนซ้ำ RI เหมือนเดิมอะไรเงี้ยทั้งที่ฉันเรียนมาแล้วนะคะ เราต้องประเมินตัวเองและดูตัวเองค่ะว่าเราไปไหวแค่ไหนนะคะ เราสู้กับตัวเองแข่งกับตัวเองพอค่ะ และจะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะ อย่างตัวต้อมเนี่ยที่ต้อมเลือกลง R2 Punkt 2 เลยเพราะว่าต้อมเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าต้อมคิดว่าถ้าต้อมไปเรียน RI ใหม่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เบื่อมากๆ เพราะว่ามันจะต้องไปนั่งเริ่ม R B C D แล้วก็นับเลขใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไปเรียน Guten Morgen Guten Tag Wie geht's es Ihnen คือมันจะทำให้เราเบื่อนะตรงนี้ ถ้าเรารู้นะตรงนี้นะคะ ถ้าเรารู้ว่าอ๋อเดี๋ยวจะต้องเรียนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ต้อมก็เลยเลือกที่ว่าลองเสี่ยงดวงดูแล้วกันลองลง R2 Punkt 2 เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็โชคดีที่ว่าเราเข้าใจในบทเรียนที่กำลังเรียน เราสามารถถามคำถามกับครูได้ เราสามารถตอบคำถามครูได้ สามารถทำแบบฝึกหัดได้อันนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆ เอาคลิปที่ต้องมาแชร์ประสบการณ์การพูดคุยในวันนี้ไปลองคิดดูนะคะว่า มันค่อนข้างยากนะคะ การที่จะมาเรียน R2 Punkt 2 มันจะทำให้เราจบเร็วก็จริง เพราะว่าต่อไปปุ๊บก็จะเป็น B1 เลย แต่อย่าลืมว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราเข้าใจเนื้อหาด้วยหรือเปล่า มันไม่ใช่ ที่ว่าเรียนไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย เราต้องรู้แกรมมาด้วยค่ะ เพราะว่าพอมาถึงระดับเนี้ย ครูอ่ะเขาจะพูดแบบเราต้องพูดถูกแกรมมาในคลาสต้อมนะคะ แต่ต้อมไม่รู้ว่าที่อื่น ระบบการสอนเขาเป็นแบบไหน โรงเรียนอื่นการสอนเป็นแบบไหน อย่างของต้อมเนี่ยพอพูดผิดปุ๊บครูเขาก็จะพูดเลยว่ามันผิดนะ ต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วมันก็จะเป็นผลกระทบให้เราเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันกับเพื่อนในคลาสนะคะ เพราะว่าจะต้องมีจับกลุ่มเพื่อคุยกัน ในการสนทนาบทเรียนอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะเข้าใจแกรมมาในระดับหนึ่งได้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังที่จะลงเรียนภาษาหรือคนที่มาวีซ่าระยะยาวนะคะ อยากให้ประเมินตัวเองดูนะคะว่าเราไหวหรือเปล่านะคะ มันไม่สายเกินไปหรอกค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้ช้าเกินไป ถ้าเราจะเสียเวลากับการเรียนภาษาอีกรอบในระดับ RI นะคะ มันจะทำให้เราอ่ะมีภูมิต้านทานแน่นขึ้นแกรมมาเราจะได้แน่นด้วยนะคะ และจะได้สามารถสื่อสารได้จริงนะคะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ เวลาไปข้างนอกอ่ะต้อมในความคิดเห็นต้อมนะการที่จะทำให้เราพูดได้ไวมากขึ้น เราต้องหัดทำอะไรคนเดียวไปไหนคนเดียว เพราะว่าถ้าเราไปกับแฟนเนี่ย แฟนเขาก็ จะยังพูดภาษาอังกฤษกับเรา บางคนก็แฟนบังคับพูดภาษาเยอรมันนะคะ แต่ก็มันก็ จะทำให้เรารู้อยู่แค่นี้ค่ะ มันรู้อยู่แค่แบบในกรอบสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราลองไปไหนคนเดียว เราจะได้คำศัพท์ใหม่ขึ้น ได้คุยกับคนมากขึ้น จะทำให้เรากล้าที่จะคุย กล้าที่จะถามนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเรียนแต่ในตำรา ยกตัวอย่างเพื่อนต้อมเนี่ยเรียนจะจบ C2 แล้วนะคะ ทักมาหา พูดไม่ได้เลย ยังพูดในชีวิตประจำวันไม่ได้เลย แต่เรียนเก่งมาก สอบคือผ่านตลอด เก่งได้ในระดับดีเลยนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะ ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันได้ เพราะกับแฟนก็ยังพูดภาษาอังกฤษอยู่ ปนภาษาเยอรมันบ้างนะคะ แล้วก็ เรียนแค่ในบทเรียนจริงๆนะคะ พอออกไปข้างนอกบางทีเขาก็บอกว่าเขาก็ยังจะต้องพูดภาษาอังกฤษอยู่เลยอะไรเงี้ย หรือไม่เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะพูดออกไปกลัวผิดแกรมมาอะไรประมาณนี้ คืออย่าไปคิดว่า พูดแล้วผิดแกรมมาฉันไม่พูดดีกว่าอะไรเงี้ย พูดไปเลยค่ะ เราจะได้พัฒนาตัวเอง เราจะได้รู้ว่า อ๋อ เรายังไม่แม่นพอตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ ต้องมีความมั่นอกมั่นใจนะคะ ในเมื่อเรายังมั่นพูดภาษาอังกฤษได้เลยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นภาษาที่3เหมือนกันที่เราจะต้องมั่นเหมือนกันอะเราเลือกที่จะมาอยู่ประเทศเขาใช่ไหมคะ เราก็ต้องเรียนรู้ภาษาเรียนรู้วัฒนธรรมอยู่เอาตัวรอดให้ได้นะคะ การเรียนภาษาเนี่ยมันดีมากๆ มันยากแต่ มันจะทำให้เราอะอยู่รอดได้ เราจะได้รู้เกี่ยวกับข้อกฎหมาย รู้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเรามีปัญหากับแฟน มีปัญหากับใครก็ตามนะคะ เราจะได้อ่านเนื้อหากฎหมายหรือสามารถคุยติดต่อกับ ส่วนงานต่างๆได้นะคะ อันนี้มันสำคัญมากๆเลยนะคะ ในความคิดเห็นต้อมนะ คือ แล้วก็การเรียนเนี่ย มันจะทำให้เรา กล้ามากขึ้นนะคะ ในที่นี้ คือหวังว่า คลิปนี้นะคะ มันจะมีประโยชน์ให้กับทุกคนจริงๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ